สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ใส่เบ้านำครับ
มา มาบัดเนี่ยค่ะ เฮ็ดแนวกินกินข้าว คือสิแซ่บนี่ บ่ทันได้กินกะแซ่บแล้ว ย้อนหยัง หิว <laughs> ยังบ่ได้กินข้าวเช้าหั้นนะพี่น้อง กินแต่ขนมนมเนยไปป่าไปดงกะได้สาวเฉิ่มนะ โอ้ มึงดูจากมงจากแหนม ก็ได้กินข้าว ล้างเห็ดไว้งามๆ นะพี่น้อง หน่อไม้ส้มกับหัวตะยัดเด้อค่ะ สิเอาเลย หน่อไม้ส้มก็สิกินอันที่ว่าเอาใหม่ๆ นี่ เพราะว่าแม่แช่ไว้ 3 คืนน่ะ ออกส้มไม่ลอยพอดี แซ่บๆ ลงให้พี่น้องกะอันแซ่บคือเก่า คันไปอยู่ในขวดแล้วนะ อุณหภูมิมันหยังก็ อุณหภูมิเพิ่นน่ะท่อกันโลด มีตะไคร้ก่อนนะคะ เราจะเตรียมไปแกงเลย มีตะไคร้ พริกเขียวนี่สิบ่อันปาดนะค่ะ เพิ่นสิเผ็ด สิปาดคลิปพริกแดง พริกหลายๆ บัดเนี่ย ที่จริงพริกกับหน่อไม้ส้มนี่บ่ค่อยเข้ากันหลายเด้อค่ะ อย่าเฮ็ดเผ็ด แต่ว่าคันแกงเห็ดใส่หน่อไม้ส้มเนี่ย มันเป็นหยังบุ มันบ่เผ็ดดอก ยามซดลูกโดดเข้าไปมันสิแซ่บโลด หิวแล้วเนี่ย หิวข้าวหิวน้ำแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้พี่น้อง เรียบร้อยแล้วตอนนี้เครื่องแกงแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
มีพริกตะไคร้นะคะ ส่วนผักก็ใส่ผักอีตู่ แล้วก็วัตถุดิบหลักก็แม่นเห็ดปวกกับหน่อไม้ส้มค่ะ ใส่ลงไปนั่นแหละที่เฮาเตรียมค่ะ ตะไคร้พริกเนาะค่ะ ลงไป หน่อไม้ส้มค่ะ คั่นใหม่ๆ ให้แม่คั่นให้เลย จุกๆ แซ่บๆ หน่อไม้ส้มอันนี้เฮาเอาลงไปแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าหยังติพี่น้อง คันแกงปลาแกงเห็ดพวกนี้เอาใส่พร้อมกันโลดก็ได้ ยิ่งเห็ดปวกแห้งใส่พร้อมกันเนี่ยก็จะสุกพร้อมกันหมดโลด เครื่องปรุงก็ใส่แป้งนัวหน่อยเดียวแค่นั้น เอานะคะลงไป อย่าเพิ่งใส่หลายก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้ส้มที่แซ่บแล้วค่ะ พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ส้มเต็มหม้อ เห็ดลงไปเลย เห็ดที่เราล้างสะอาดไว้เรียบร้อยเยอะๆ เพราะอันนั้นอีกเด้อเนี่ยเด้อ นี่ขอใส่เป็นดอกด้วยพี่น้อง ถ้าเสริมมาใส่เป็นดอกเลย ขอจองดอกง่ายๆ นี่ นี่ เห็ดสุกกับแม่นสุกบัดเนี่ยค่ะ เตรียมแตะผักเฮาไว้โลด แกงเต็มหม้อ สุกแล้วเราก็ใส่ผักอีตู่ลงไปนะคะ พี่น้อง ผักอีตู่ลงไปค่ะ คนเลยไปเลยค่ะพี่น้อง ปิดแก๊สโลดเด้อค่ะ หอม บ่แม่นแนวคาวเนาะ แกงเห็ด แซ่บ แนวคาวก็แซ่บ ยังคิดอยากแกงปลากระแยง เดี๋ยวไปหาปลาได้มื้อหน้าก็สิแกงปลากระแยงใส่หน่อไม้ส้มอีกคือเก่า พุ้นน่ะ มื้อนี้เห็ดก็หลาย หน่อไม้ส้มก็ต้องหลายเด้อค่ะ โอ้ดอกนี้ข่อยหาไปเห็นอยู่ใส่ท้องไป
ไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วป่ะ
ไปแล้ว
เห็นขาอยู่ สดคักๆลูกโดดหลายๆ ไป ไปกินข้าวไปเนี่ยค่ะ เด้อค่ะบัดนี้พี่น้องมีแกงขี้เหล็กเนาะค่ะ ต้มปลาดุกคือเก่าละกะแกงหน่อไม้ส้มใส่เห็ดปวกงามๆแซ่บๆเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวกันพี่น้อง
มาเด้อจ้ากินข้าว
แม่พักเบรก
พักเบรกจ้ะ
คุยหน้าถึงก็ด้วยเนี่ยค่ะสูงจะโกอยู่เนี่ย แม่เอาเบิ้ง ดอกไง เห็ดปวกขาวกับหอมดีเด้อหวาน ได้สีเอาอะ
เอา มัน
ครับ มันจะความว่า
หวานจ้ะ
คันเอาบ่ออกจากถุง เบิ่งมึงดูเบิ่ง
เอาแม่ไผ่นี่จ้ะ
แซ่บเลยเนาะคนมักน้ำไม่สมนี่เนาะกินก็ว่าแซ่บด้วย มึงดู
ให้อื่นก็คักบ่คักเลย
อืม
คือว่าแบบ
ถามว่าแซ่บตอนกินน่ะ แซ่บ แต่ว่าก็แบบบ่อิ่มบ่เต็มก็จัง บ่สมใจนะพี่น้อง ความรู้สึกน่ะ น้ำแกงเส้นน้ำไม่โซละแม่นเลย
นกเขา
เอาเงี้ย ต้มป้นปลาดุกเอาจุดโดดมาแม่ ไหม โอ้ยโอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
จ้า
แซ่บน้ำกันค่ะ พักกับน้องมาก แล้วกับประเทศแบบซื้อมาแล้วเขากับประเทศได้ติบแบบ
รู้สึกอาย
ตึกอายไปถุง
อายผม
โอ้ย ดูมัน ไปโจกเขาบ้างครับ ลืมข้าว
ยายเหรอ ยายเหรอ ยายถึงจะละคำบอกว่าต้องอันนั้น
จกเมาส์หันนะ
มาจ้าแซ่บแซ่บ สวยนะ
ออกเนื้ออยู่ด้วยล่ะเห็ดปวกนะพี่น้องตั้งแต่เห็ดปวกจิกพ้นไปป้าเพิ่นก็ได้เห็ดปวกนี่มาทุกมืออยู่ ตาบดิ
สมดีจ้ะ ไม่สม อ๋อแล้วกันกับคุณน้องจ้ะสมดีเลย คันมือนี่แจงมือนี่
แล้วไปสม เข็มเตยแห่แม่มากับเพื่อน
จางกับเพื่อนด้วย
ต่างกับเพื่อน
จางอะไรกับเพื่อนด้วย บอกกันแล้วเขาต้องทำ
เอาละมึงเนี่ย แซ่บครับ ข้างหลังกับสมเห็ดปวก
มาจ้าแซ่บ
น้ำมันให้ปลามันกับต้นรับน้ำมันสมนะ กรอบกรุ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 บ ขนาดว่าตะขันมื้อนี่นะ
สมพอดี
ไปใส่ต้องหลายครับว่า มันสิสมโพด
อย่าว่าสม
บะล่างอีกเด้ แกงเลย
พอดี
พอดีเนาะ
ซื้อขึ้นมานี่
ว่า เอาเห็ดไปกินน้ำมือหนาน้ำ ก็เลยเส้นน้ำไม่สมละลายขึ้น หาลูกโดดขึ้น อันนั้นว่าใส่หลายๆยัง งมหาอยู่ค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บมาได้จ้า โอ้
ว่าจะมา มื้อนี้เฮ็ดบ่แซ่บก็สิแซ่บหิวจ้ะ
อืม เอาจ้า
แต่ว่าก็แซ่บไปเลย ยังคิดอยากอยู่เดี๋ยวนี้ แกงไส้บัวนี่ยังไม่ได้กิน
หามาออกมา มาออกมา
อืม
หามือ
ว่าปีนี้มีบัวอยู่บ่ฮะ
เอาเฮ้ย
ปีนี้แล้วมันก็บ่ขึ้นบ่แม่นบ่บ่
มา
อืม
มันลืมแล้วนะ
นั่น กลางน้องอันน้องคุณ
มันน่าสิหมดล่ะ
กลางน้อง
อืม
ได้ไหม ผมกินแล้วนะ
แต่ว่ามองนั้น น้อง ดับ
อืม
เป็นบัวสีวะ กลาง บัวสีม่วง
น้ำกรุบๆนะ
บัวขาว
เห็ดหวาน
ตัด
ดอกนี้ก็เห็นตะเกียบ
เดี๋ยวแม่
กิน
ไม่ได้เท่าจากอันเด้มันแต่ว่ามันสมบูรณ์ซื่อๆอันเนี้ยอันสมบูรณ์แยกไว้มันจะบ่ซ้ำ
กรุบกรุบ
เฮ็ดอันนี้อยู่ดี
ดับ
มันบ่ค่อยเป็นหยัง
นะ อีกปองไหม
อืม
ต้องนะ
ล้างง่ายเก็บได้หลายมื้อ
ลงลงมาก
อืมอืม
ล้างออกมาขาวจั่วอีกนะ
อืมกินมา มากวนเนาะ
อิ่มเลยบ่ไปนอนว่ะ
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เอาแมวกับมากกล่อง
อืม อ่ะ โอ้โอ้แห้งกินมันหมอน่ะ
ท่านกินข้าวละแม่นเลย
อืม เอิ้นดู
อืม ได้จังหือมันแซ่บค่ะ
อย่าบี
เออ หาแต่บอกพริก คำละสองสามหน่วย แห้งสีเขียวนี่แห้งแซ่บ
ลูกดอย
อืม สีเขียวนี่กำลังเผ็ดอ่อนๆเนาะค่ะ เผ็ดอยู่แต่ว่าเผ็ดบ่จัดนะ มันบ่แม่นอ่อนเลยคือจังอันนั้น มันกำลังเผ็ดอ่อนๆ
อืมมันบ่เป็นมานี่จ้ะแบบ
อืม
อืม
ปลาดุกเขาใจไปจับพ้นเส้นเห็ดปวกแบบนี้เนาะ
ได้เลย
น่ากินหลาย
เพราะไปหยอกกันอยู่เขาเห็นหางกระดิกอยู่
แม่ตะกี้มันกับแกงใส่เขียดน้อยตัวนี้แม่ก็ไม่สมนะเป็นยังไงบ้างเนาะ
อืม แซ่บเหมือนกัน
แต่เพิ่งเกาได้หน่ะเนาะ
แกงงัว
เนี่ย
เอ้ย
งัวก็แกงให้พวกเดียว แกงก็เจียด เจียดน้อยๆแกง
เขียดอีโมอหย่างนี้บอก
แต่กบนะ คือจะน้ามันก็แกงได้คือกัน คือน้าแกงใส่น้ำส้ม
เฮ้ยแดงงูเม็ดจากมือได้บัง
ใช่ครับ
คุณคิดอยาก
ไม่เอางุ้มนะ ไม่ได้มัดเด็กเขา เอางุ้มเลยไม่กินเลย
น้ำมันร้อน
แล้วไม่เห็น ไม่แก่
แล้วมันมาแกงเส้นน้ำมันสม
แกงหม้อ
ว่ามันมือนี่ดิ
แกงหม้อบ่แซ่บปานใด
บ้าง
แต่กบจ้ะ
เอาเขียดกบ
เขียนหมูมาอ้อมมานะ
อืม อืมแต่หม้อหอมจริง
อ้อมก็มาขัวผัด
มันแข็งเลย แกงหม้อมันแข็ง แกงนี่มันสมบ่ปานใดหรอก
กบย่องนี่ยังไม่เห็นปานใดเนี่ยปีเนี่ย
แต่แล้วหน่อยๆจะมีเนี่ย บริษัทซันตองอยู่
เพราะแต่มาเริ่มต้อยเฮ็ดงานแล้วลืมข้าวนึง
อืม
ต่อไป ยังบ่ได้สอบอยู่ต่อ
อืมแซ่บจ้ะมาแล้วจ้า
สอบแล้วก็เสียบเป็นบ่
อืม
นางเอกคือเก่าหน้ามือเนาะน้ำมันส้ม
นะเออมันสม
กินแล้วจะเสริมกับบ่ปวดแข้งบ่ปวดขาบ่ปิดท้อง บ่แม่นผู้อื่นดิ บ่แม่นน้องไม่สมเจ้าของดิพี่น้องหมายถึงว่าโรคภัยในร่างกายเขาเนี่ยบ่ผิดแนวสิ อันผิดพวกกะทิพวกของมัน พวกเครื่องเทศตั้งแต่เนาะ ผิด แม่ก็คือกัน
แม่ก็บ่ค่อยอันนั้น
ว่ามันก็เป็นน้ำ DNA อยู่พี่น้อง ลองกินแนวมันๆเบิ่งบัดเนี่ย แกงกะทิเนี่ยแกงอย่างกะยาที่มีกะทินี่ เอาละ เหลือสม ออกอยู่แล้วบัดนี้มัดมือเลยขนมของหวานเนี่ย
เยี่ยมนะ
ข้าวต้มนมเนยที่มันใส่พวกกะทิเนี่ย
มันหยอกหางเพิ่นนี่
จังหวะพี่น้องบ่เห็นจ้ะ บ่เห็นตอนสมกินข้าว เมนูบ้านเฮา บ้านมีแต่กะทิกับสีย่างนึงนี่ล่ะอัน หมกหน่อไม้ใส่แน่ บัดนี้กินฝีมือน้องยุทธมื้อนั้น บ่คิดใส่กะทิเลยบัดนี้
แซ่บๆเนาะ ลองดูกัน
มื้อหน้าเฮาก็มาต้มจากสองเนาะให้แม่เคียน แล้วค่อยเคียนฝอยดี
ไปเบิ่งอ้วน
กินมาเป็นอีหลี
แซ่บนะเจ๊
เนาะกินแล้วแซ่บ อ่ะ แกงง่าย ได้แอร์เป็นเนื้อกับน้ำปลาแดกได้เลย
ไม่ได้จับเห็ดผงนี้ไว้จับเลยครับ
พอละ
จบลงกัน
มาละเพื่อน
บ่ยอมอิ่มเนาะแม่ก็บ่ยอมอิ่มแล้วแซ่บ <laughs> เอาละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องนะฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเสริมรักกันในอุดำน้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ